วันนี้รู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน น้องหญิงรู้สึกเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะท่านพี่
ถ้าเหนื่อยเนาะท่านพี่จะปอกหน่อไม้ให้น้องหญิงกิน
มันจะไม่หยิ่งตดแตกตดแตนแล้วค่ะท่านพี่
ไม่เป็นไรน้องหญิง สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับ
ครับสวัสดีครับบาวตัวอีสานบ้านเฮาครับ
มื้อนี้บ่าวดินบ่าวโตทักทายพี่น้องของเสาร์วันที่ 22 กรกฎาคม 2567 ครับ เมื่อวานนี่ก็เป็นวันพระครับมื้อออกพรรษานะครับโอ้ยมื้อเข้าพรรษาครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็เป็นแรม2ค่ำครับ เข้าพรรษาได้2มื้อแล้วครับ2กับมื้อนี้บ่าวดินกับบ่าวโตมาหาหน่อไม้คือเก่าครับเตรียมเสียมเตรียมกระตาเข้าป่าหน่อไม้กับบ่าวดินบ่าวโตเด้อครับเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับว่าสิได้หน่อไม้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบ่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
น้ำไหล ยิ้มเซ่ครับ ก้อนนั้นก็น้ำท่วมแล้วครับบ่าวดินเคยมาเอามีตัวน้อยใหญ่ๆครับนะ เดี๋ยวบ่าวดินสิเบิ่งกอข้างๆนี่ครับนั่น บ่าวดินพอกนอหางขี้เข็บนอนึงครับพี่น้องนี่ นอแรกแหกหมานของเสาร์วันที่22ครับ ช่วงนี้ก็มีทั้งนอเหี่ยวนอ นั่งดินครับ นอเหี่ยวก็งามครับเนื้อเต็มๆบ่าวดินขอบคุณขอบคุณเด้อครับ ทุกๆกำลังใจที่มีมาให้ นะครับลูกหลาน ทุกผู้ทุกคนเด้อครับ นางดินก็มี เหี่ยวก็มี วัด สวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้ครับ ว้าว ครับ สวัสดีครับแม่จันเพ็ญสวัสดีแม่เพ็ญพักทางกุดกระปุ่นครับ สวัสดีคุณแม่ประนอมสวัสดีแม่หนิงครับ คุณยายทองใสแม่เพี้ยนครับ แม่ทุกท่านเด้อครับ บ่าวดินพากันมาหาหน่อไม้ คือเก่าครับเมื่อนี่ โอ้ยหน่อเผาครับ สวยๆเลยครับ มา เนื้ออ่อนๆเลยครับ สวัสดีคุณแม่สุนทราที่อยู่เมืองนอกเด้อครับสวัสดีน้องพานิวัฒน์น้ำครับสวัสดีแม่ๆอยู่ทางต่างประเทศสุขุสุขคนครับ นะครับ เอา นั่งดินสวยๆเลยครับ น้องครับ มันแซงกำลังถอดอุ้มถอดยอดขึ้นครับคุณนะ เต็มเลยครับนี่คือเขี้ยมันแซงทั้งนั้นเด้ครับนี่ ที่ไฟใหม่เพื่อนหัวเพื่อนยังฝังอยู่น้ำดินนะครับแม่ๆครับ นี่ นี่ล่ะครับของแท้ก็คือมันแซงครับ ให้แม่ๆ FC เบิ่งไปนำมาหาหน่อไม้บ่าวดินพ่ออีหยังที่เป็นธรรมชาติบ้านเฮาบ่าวดินก็สิให้เบิ่งนะครับพี่น้องอยากได้ไปปลูกนะครับก็เอาไปปลูกได้นะครับใส่หัวหน่อยหัวใหญ่เอาไปปลูกได้เบิดครับ ปลูกและแซ่บครับมันนะนี่ ราชินีมันแซงครับ ครับ หน่อเหี่ยวครับโอ้ยหน่อใหญ่ๆครับพี่น้องครับ หน่อเหี่ยวหน่อเผาครับเพื่อนนะ เฮ้ย หน่อแบบใหญ่เลยครับ สวยงามเลยครับ น้ำก็หลายหลายแม่แม่ FC ครับ เอาได้บ่ล่ะพี่น้องเอ้ย ว้าว หน่อเผาแบบนี้ งามครับ นี่ บรรยากาศนะครับอยู่ในถ้ำเซ่ครับ ครับ เอ้ยบักหัวเลี้ยงตัวนี้พี่น้อง นี่ปลาหน่อใหม่ บักหัวเลี้ยงติ้งขิงขี้ยอด ถ้าหน่วยอ่อนๆเพิ่นเอาไปตำแสบครับเนี่ยสมไปรวยแต่ตอนนี้เพิ่นแก่แล้วครับ นั่งที่มากัน สมปิดเลยพี่น้องผม อันนี้หน่วยเพิ่นนี่นะครับบ่เป็นใบนี่ครับ มาดินเทเบิ่งไกลๆหน่วยเพิ่นครับ ตีนขิงปูขี่ยอดปั๊บ <laughs> ครับครับ นอนนี่หกกระพลเห็นแตะปลายครับ นางดินนางดินนางดิน นอไล่อำอาย อยู่ทางพี่ละ เบาตัวเอื้อนหาเบาดินครับ อยู่ทางพี่เด้อ อยู่ยางมาน้ำเหี่ยมน้ำนี่ครับ นี่ครับ โอ้ย ไอ้ย่างมาน้ำเหี่ยมน้ำนี่ละขากล่องกับบ่อยากอยู่ เอาหนังยางหัดไว้ครับพี่น้องครับ โอ้ยนอนนั่งดินเนาะ สวยๆเลยครับ หน่อเผายักษ์ใหญ่ พระเจ้าบ่เห็น ปอดหน่อบักไงพี่น้อง ที่ตาคนไว้ น่ะ หน่อบักใหญ่เลยครับ งานแน่นๆเลยครับพี่น้องผม พอแล้ว หน่อหางกี่เข็บ กำลังพ่นพี่น้อง แตกโมโยอยู่นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง ว้าว ว้าว โอ้ ปาด นี่พี่น้อง หน่องามๆเลยครับ ครับ เอาตัวสิเอาสิลักกระต้าเบ้าดินนะครับ <laughs> ก้อนนี้ได้สองหน่อเลยพี่น้อง สวยๆเลยครับ อ๋อ หน่อ สวยๆเลยครับ
เบิ่งพี่น้องไอ้ดินกำลังทำการแสดงครับ โอ้ยครับกว่าสิได้เทละนอ
หกครับหก หกเลือกเกินกุลน้ำ
ครับ น้ำ กว่าสิได้ครับ
เตือนเบาตัว
ครับ กินกันแล้วครับ
ได้บ่ละเนาะ
โอ้ ครับอาชีพครับ สำคัญที่เอาได้บ่ ตกตามลงไปน้ำนี่แหล้ว
โอ้ย น้ำเสียบพุ่ง โอ้ย
มีแหงจัง อุ้ย
โอ้ย
ได้ใส่ซ้ำนี่คือสิพโลเนาะ
เกิดชาติหน้าใหญ่ซ้ำนี่นี่เด้อพี่น้อง
โอ้ยบ่ต้องเอาซ้ำโกกหรือเอาซ้ำปลายกับพ่อเด้อครั้บ
โอ ย
คุณครับตอนนั้นไงดิน ครับคุณ
ลุ่มหุ่นบ่
ครับ
มันสิไปเอาได้แหละจังซั่นน่ะ สิบ่ตกตม นี่ครับไป หากี่คลิปพี่น้อง นอสิเป็นจังได้ งอนพี่น้อง มันครับ นั่น ปาด มาตัว
โอ้ใหญ่ขนาดครับ มาคัก
สวยงามตามท้องเรื่อง
ได้เลี้ยหูเลี้ยตา
<laughs> จังบ่า น้องต้มครับน้องต้ม หากินสืบมือพี่น้องเอ้ย พอได้ซื้อน้ำปูน้ำปลา พอได้ซื้อน้ำปูน้ำปลาครับ พอได้ซื้อผงสุรสตาอายุโมโตะ <laughs> นี่ครับ บางงานนี่ บ่าวดินพ่อแม่เพิ่นผู้เพิ่นพ่อเสียม ให้บ่าวดิน <laughs> ที่เพิ่นบอกว่าเสียมบ่าวดินอยู่ไสนะครับ พี่แดงครับซื้อเพิ่น พี่น้อง ปาด หน่อแบบไงงามๆครับ เห็นสองหนอ ครับ ครับเตาหนึง
นี่ครับเขา
ว้าว
ยิบจะอยู่ว่าไก่ก้นแดงมัน โอ้ยที่ว่าโผล่มันบ่บางไรกันดี
มองให้ปูบ่ปูบ่
โผล่กับโผล่ถึงหมองเส้นเนาะ
โปถึกมองไข่บ่
โอ้ยกระดาษที่ ยิบจะว่าไก่ก้นมาแดงมันว่า
เหมือนพี่น้องครับ เห็นแต่ปลายพุ่น ยังจึงคืนอยู่พี่น้อง มางามแต่ครับแม่ๆครับ แม่ครับ โอ้ เลยครับ นี่ครับ เอาดินขวดออกเมื่อกี้นี่ครับ นางดินครับ โอ้ย โหบนเลยล่ะพี่น้องมองได้ก็ได้ ยุ่งครับยุ่ง ครับน้องนะครับ
งาม
บ้าวตูกาเอาอยู่ฟังคุณครับ นี่บ้าวดินกับพ่ออีกครับ ยียิงยีดากสวดดากตูนหมด โอ้ย
อ้ายแม่นอ้ายก็เจอก็บุญลา
โอ้ย
อู้หอยของนอนนี่
นี่ครับ พี่น้อง สองนอนี่ครับ นี่นอหนึ่งพี่น้องผม นี่ พ่นดินโผล่ขึ้นมานี่ครับ ครับ สองหน่อกำลังพ่นขึ้นครับ ดินก็บอกขอบบุญขอบคุณเด้อครับแม่แม่ FC ที่เขามา เยี่ยมมาชมเป็นกำลังใจให้ลูกหลานครับ คุณจากใจครับที่เขามาเยี่ยมมาชม น้องดินเพิ่นก็สิเริ่ม อันนี้แล้วเด้อครับช่วงนี้ เริ่มเบิดเริ่มถอดโตครับ โอ้ คน ห่อหนึ่งตั้งเสาเงาอยู่คนครับ เจ้าตัวกับหาอยู่ ฟังอีกฝั่งหนึ่งของเบาดินครับ โอ้พี่น้อง คุณนะ สวยๆเลยครับ ถมไปครับ เฝ้าเกิดเฝ้าใหญ่เด้อค่ะน้องผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวดินครับ น้องบ่าวโตกำลังสิย่างมากครับ หนอนางดินครับหนอเหี่ยว มีแต่สวยๆครับเบิ่งเลยครับ
งามขนาด
นางดินก็เริ่มเบิดแน่แล้วครับมันก็บ่เบิดดอกครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเริ่มถอดโตขึ้นนะครับ นี่ครับเสาร์ของวันที่22กรกฎาคมครับผลงานของบ่าวดินบ่าวโตครับกำลังย่างมากครับ
ว้าย อากหลากบันเทิงศิลป์นะครับมื้อนี้
ใส่ของบ่าวโตมันบ่มื้อนี้
ครับพอได้อยู่ครับพี่น้อง ครับผม
โอ้ สู้ในบ่าวโตสู้สู้
โซ่แล้วครับคน
พูน <laughs> หาหน่อไม้จนโซ่บ่ ว้าพี่น้อง
ครับ
ของบ่าวโตกับมันคือกันครับ สวยๆเลยครับ อุ้ยหนามันคือกำเด็ดพี่น้อง โอ้ย ครับผมบ่าวดินกับบ่าวโตกับสิพากันกลับล่ะครับน้องใหม่คุณนะพี่น้อง
ครับ
เราขาวๆอุบอยู่ เกิดจากหนาให้ไงจำนี่นี่
ว้าย บ่ต้องเอาใหญ่ซ้ำนี่ดอก <laughs> ว่าสิได้ตุลุด
ขาครับขา
ว่า สิได้ตุลุดไปนำดินพุ่นเด้
ครับบ่าวดินขอบบุญขอบคุณแม่แม่ FC ตลอดจนพ่อแม่พี่น้องทุกๆหม่องทุกๆบ่อนทุกๆภาคทุกๆจังหวัดครับ เลยอ้ายชายหญิงพ่อแม่พี่น้องทางลาวครับแม่แม่ พี่น้องที่ไปสู่ชีวิตจากถิ่นฐานบ้านเกิดอยู่ทางต่างแดนนะครับเบิ่งคลิปบ่าวดินบ่าวบอยบ่าวโต สาวเมฆแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานในเด้อครับฝากติดตามวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของลูกหลานนะครับ ฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวโตอีสานบ้านเฮาบ่าวบอยแดนดินอีสานสาวเมฆอีสานพอเลาะฝากไว้น้ำอ้อมอกอ้อมใจพ่อพี่น้องในเด้อครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าสู่ใดความไข้อย่าสู่มีให้มีแต่ความสุขสวัสดีไม่ใช่ร่ำรวยสุขสุขคนครับสวัสดีครั
ครับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับพระนครล่ะครับพี่น้อง
<laughs>
บ๊ายบาย วันนี้รู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน น้องหญิงรู้สึกเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะท่านพี่
ถ้าเหนื่อยเนาะท่านพี่จะปอกหน่อไม้ให้น้องหญิงกิน
มันจะไม่หนิ่งตัวแตกตัวแตนแล้วค่ะท่านพี่
ไม่เป็นไรน้องหญิง กลับมาละพี่น้อง
ครับกลับเลยครับ
ครับผม